อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Critical Legends กันอีกแล้วนั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยเนาะ อะฮิอะฮิอะฮิอ่ะใช่แล้วค่ะก็มากันต่อเลยสำหรับในส่วนของเกมนี้นั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางเกมในส่วนของ Critical Legends มีอัปเดตแล้วนั่นเองนะคะ เป็นการอัปเดตในส่วนของสายคลาสเข้ามาใหม่ด้วยนั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งเป็นสายคลาสที่เป็นเกี่ยวกับ Spellbook นั่นเองนะ เป็นในส่วนของต้องเรียกว่าในส่วนของไอ้เจ้าความสามารถหรือว่าคลาสนี้เนี่ย เป็นคลาสที่โจมตีได้ทั้ง 2 รูปแบบ ทั้งในส่วนของสายกายภาพแล้วก็สายเวทนั่นเอง ซึ่งน่าสนใจกันมาก เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปดูนะคะว่าวิธีการได้รับในส่วนของไอ้เจ้าคลาส Spellbook นี้เนี่ยหายังไงนั่นเองเนาะ แต่ว่าก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยว่าถ้าคลิปนี้เนี่ยพูดแบบตะกุกตะกักหรือว่ายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังเจ็บร้อนในอยู่เลยอะเนาะคุณผู้ชมก็ต้องขออภัยด้วย อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยทำการเก็บในส่วนของไอ้เจ้าคลาสนี้ก่อนละกันนะคะ อันนี้จะเป็นคลาสพิเศษที่ได้ไปทำการฟาร์มมานั่นเองเนาะ บอกเลยนะคะพอมีไอ้เจ้าอาวุธชิ้นนี้แล้วบอกเลยนะว่าง่ายมากๆ เดี๋ยวเราค่อยพามาสอนกันทีหลังนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของ chest นี้เนี่ยเป็น chest ที่เอาไว้เก็บในส่วนของพวกความสามารถหรือว่าในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะคลาสต่างๆไว้ในนี้นั่นเอง นี่อ่ะทุกคนเห็นไหมเราเนี่ยทำการหยิบ spellbook มาเก็บไว้ในเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าเราเนี่ยไปทำการสำรวจมาแล้วนั่นเองนะอ่ะโอเค แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาไปเก็บก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาทำการเปลี่ยนทีหลัง เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะคะ ว่าวิธีการได้รับในส่วนของ spellbook เนี่ยวิธีการทำยังไงนั่นเองอ่ะโอเคขั้นแรกก็มาที่จุดเริ่มต้นตรงนี้บริเวณนี้เลยนั่นเองนะคะ แล้วให้ทุกคนเนี่ยมาตรง Tyras Woods นั่นเองนะคุณผู้ชมให้มาตรง Tyras Woods นะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการเดินตรงมาเรื่อยๆเลยนั่นเองเนาะไปทางเดียวกันกับที่ไปรับในส่วนของไอ้เจ้า Mage Class นั่นเองนะคะคุณผู้ชม หลังจากเจอในส่วนของรูปปั้นสาย Mage หรือว่า Mage Class แล้วให้ทุกคนเนี่ยทำการเดินตรงไปกันต่อยาวๆเลยฮะ หลังจากนั้นทุกคนจะเห็นในส่วนของอาร์เซนอลตรงนี้ก่อน แล้วให้ทุกคนเนี่ยทำการตรงมาอีกสักเล็กน้อย และทุกคนเนี่ยจะเห็นตรงโซนบริเวณนี้ที่จะมีก้อนหินขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้เลยนะคะและนั่นก็คือ Spellbook ที่อยู่ตรงนี้เลยนั่นเองเนาะ ในส่วนของ Spellbook เนี่ยหน้าตาของรูปปั้นก็จะมีลักษณะคล้ายๆสีออกชมพูม่วงเนาะ บอกเลยนะคะว่าสวยงามมากๆ มาเดี๋ยวเราเนี่ยทำการหยิบให้ดูเลยแล้วกันนะ ว่าวิธีการที่เราเนี่ยหยิบมาแล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์จะเป็นยังไงนั่นเองทำการหยิบมาแล้วนะคะนี่ ในส่วนของ Spellbook เนี่ยก็จะมาเป็นในส่วนของรูปแบบหนังสือเวทนั่นเองนะคะต้องเรียกว่าเป็นในส่วนของหนังสือที่โจมตีทั้งสองโจมตีสองรูปแบบได้นั่นเองเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะให้ดูก่อนนะคะคุณผู้ชมในส่วนของค่า stat เนี่ย ส่วนใหญ่อะเราจะเน้นอัพไปที่ damage นะคะ ส่วนสายเวทเนี่ยคือไม่ได้อัพเลย แต่ว่าเราเนี่ยสามารถรีในส่วนของค่า stat ตรงนี้ได้โดยการใช้ค่า reputation นั่นเองนะสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการรีค่า stat เนี่ยก็ให้ทำการกด tab ขึ้นมานะ แล้วก็ให้ดูตรงค่า RP ทุกคนจะเห็นตรงนี้เลยเนาะ ถ้าเรามีตามจำนวนที่เขาต้องการเนี่ยก็สามารถรีได้นั่นเอง อ่ะ แต่ว่าขอยังไม่รีแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้ดูในส่วนของวิธีการโจมตีในส่วนของ Spellbook ให้ดูนะคะ มาเลย ในส่วนของการใช้ในส่วนของ Spellbook เนี่ยก็จะมีในส่วนของรูปแบบของหนังสือ แล้วก็ดาบเล่มหนึ่งนะคะ ในส่วนของไอ้เจ้าตัว Orb เนี่ยก็จะมีออกมาเป็นรูปร่างลักษณะสีชมพู นี่อ่ะทำการเก็บก่อน ชึบนี่แน่ เก็บอีก อือหือเป็นไง โจมตีได้ทั้งสองรูปแบบทั้งกายภาพแล้วก็สายเวทซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะคะ นี่โอเคเรียบร้อย มาหลังจากที่ได้มาในส่วนของไอ้เจ้า Spellbook หรือว่า Class Spellbook เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปอัปเกรดเลยนะคะคุณผู้ชมตามแต่ละ tier เลยนะ ว่าวิธีการอัปเกรดไปยังขั้นสูงสุดก็คือ tier ที่ 4 เนี่ย มันจะเป็นรูปร่างหน้าตายังไงสำหรับในส่วนของ Spellbook นะคะคุณผู้ชม อ่ะโอเคทุกคนก็ขอกลับมาตรงโซนจุดเริ่มต้นกันก่อนเลยนะเอง เพราะว่าเราเนี่ยจะทำในส่วนของไอ้เจ้า Class Spellbook เป็น tier ที่ 2 นั่นเองนะคะวิธีการทำในส่วนของ Spellbook tier ที่ 2 เนี่ยก็ในส่วนของไอ้เจ้า Spellbook นี้เนี่ยจะเรียกว่า Powerful Spellbook นั่นเองเนาะวิธีการทำให้เป็น tier ที่ 2 เนี่ยเราจะต้องใช้ในส่วนของไอ้เจ้า Tier 2 Core นั่นเองนะ เอาไว้ใช้กับไอ้เจ้าตัว Spellbook tier ที่ 1 อันนี้ที่เรากำลังใช้อยู่เลยนั่นเอง แล้วไอ้เจ้า Tier 2 Core เนี่ยหามาจากไหนนะคะ ตามข้อมูลที่เราไปค้นคว้ามาเนี่ย เราเนี่ยสามารถซื้อได้จากร้านค้านั่นเองนะคะที่ Spawn นั่นเองเนาะ อ่ะในข้อมูลเทโลเนี่ยเห็นเขาบอกว่าราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 โกนะคะ แต่ว่าพอเรามาดูจริงๆ แล้วเนี่ยมันใช้ราคาแค่ 2,500 โกเท่านั้น ให้เราเนี่ยมาคุยตรง Legit Shop ตรงนี้เลยนะคะ แล้วทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีแผ่นที่หน้าตาคล้ายๆกับอันนี้ให้ทุกคนเนี่ยกดคลิกเข้าไป แล้วก็ให้ทำการซื้อมา 1 ชิ้นนั่นเองนะคะคุณผู้ชมนี่ 2,500 โกเนาะ กดซื้อมา 1 อัน เรียบร้อยฮะ ก็จะได้มาในส่วนของ Tier 2 Core แล้วนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยมาสวมใส่กันเลยละกันนะคะ ให้มาตรง Arsenal ก่อน หลังจากนั้นก็กดตัว P ก่อนเลยละกันนะคะคุณผู้ชม มาตรง Active Items ให้ clear Active Item ออกก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ Tier 2 Core หลังจากนั้นก็กด 1 ไปเลยฮะ นี่ไง เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Powerful Spellbook เป็นที่เรียบร้อย อันนี้จะเป็นในส่วนของ tier ที่ 2 นะคะ นี่คือแบบอัปเกรดมาแล้วในส่วนของหนังสือแล้วก็อาวุธดาบเนี่ยจะมีประกายสีส้มนีออนด้วย บอกเลยนะคะว่าโคตรเท่เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองโจมตีดูดิ มา หลังจากใช้ในส่วนของอันนี้เนี่ยก็จะเห็นในส่วนของไอ้เจ้า tier ที่ 2 เนี่ยหนังสือจะเป็นสีส้มเปิดหน้ามานะคะ แล้วก็พวก orb เนี่ยจะเป็นสีส้มด้วย มาเก็บกันเลย เรียบร้อยค่ะ ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้เนาะ อ่ะ ต่อไปเนี่ยจะเหลืออีกในส่วนของอีก2 tier นะที่เราเนี่ยจะสามารถอัปเกรดได้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าในส่วนของเจ้า Spell Book tier ที่ 3 หน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเองนะคะคุณผู้ชม อ่ะโอเคนะทุกคนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำเป็นในส่วนของ tier ที่ 3 ของ Spell Book นั่นก็คือ Fire and Ice นั่นเองนะคะวิธีการทำทำยังไง เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาบอกวิธีการทำของมันเลยนั่นเองนะคะคุณผู้ชม อ่ะโอเคสำหรับในส่วนของขั้นแรกที่เราจะต้องมีนั่นก็คือ powerful spell book ก็คือสิ่งที่เรามีในตอนนี้นะคะ แต่ว่าต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็นวิธีที่ยุ่งยากสำหรับเรานิดนึงเนาะ ต่อไปนะให้เราหาในส่วนของ Hail Drink นะขั้นแรกคือต้องหาในส่วนของ Hail Drink ก่อน มันเนี่ยจะมีโอกาส1ทับ7%ที่จะได้มาในส่วนของ Fire Effect นั่นเอง คือตอนนี้เนี่ยก็คือเราใช้งานไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ Fire Effect หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเอง แล้วไอ้เจ้า Hail Drink หามาจากไหนก็ให้ตามเรามาเลยนะคะสำหรับผู้เล่นคนใหม่เนาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นคนใหม่อะไรล่ะ ผู้เล่นใหม่นะคะ ก็ให้มาในถ้ำตรง cave 1อีกเช่นเคย ให้เราเนี่ยทำการตามเรามาเลยนะคะ อาจจะเร็วนิดนึง ชึบกระโดดขึ้นไป ถ้าเนี่ยมาตรงขอบๆตรงนี้เลยแล้วมันจะมีประตู portal สีม่วงให้เราเข้าไปเลยนะคะ โอเคเข้าไปแล้วหลังจากนั้นก็ให้เข้ามาตามเรามาเลยไอ้เจ้าตัว monster ที่เป็นค้างคาวที่ 7เนี่ยจะไม่ได้มาในส่วนของ Hail Drink เนาะ แต่ว่ามันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่จะได้มาในส่วนของ Hail Drink นั่นเอง แต่ขอไม่ตีนะเพราะว่ากลัวตายมากคือถ้าตายเนี่ยเอฟเฟกต์คือจะหายไปเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วเปอร์เซ็นต์ที่หรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะออกในส่วนของ Fire Effect คือ1ทับ7คือมันต่ำมากเลยนะคะสำหรับเรานะ ถ้าเนี่ยทำการโจมตีไอ้เจ้าตัว อยู่ไหนอะ ไม่กล้าเข้าไปตรงนี้เลยนะคะสำหรับไอ้เจ้า monster ตัวนี้จะอยู่ที่ระดับ tier 8นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้มาในส่วนของไอ้เจ้าตัวHail Drink มานั่นเอง โอเคทุกคนหลังจากที่พาไปดูเมื่อกี้นะคะสำหรับในส่วนของ monster สำหรับตัวที่มัน drop Hail Drink นะต่อไป เราจะต้องหาในส่วนของไอเทมชิ้นต่อไปนั่นก็คือ King Snowball นั่นเอง มันมีโอกาส1ทับ7%เช่นกันนะคะที่มันจะออกในส่วนของ Ice Effect แต่ว่าก่อนอื่นนะคือเราจะต้องทำให้มันเป็นในส่วนของ Effect ไฟก่อน หรือว่ายังไม่ต้องทำตามเราก็ได้นะคะ หาในส่วนของไอ้เจ้าพวกHail Drink กับ Ice ไอ้เจ้า King Snowball เนี่ยหาให้มันครบก่อนหรือว่าเยอะๆก่อนแล้วค่อยมาทำทีเดียวก็ได้เช่นกัน คือถ้ามันตายแหละคือมันหายเลยนะคะ อันนี้จะเป็นข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งที่จะทำตามเราเนาะ อ่ะให้เราเนี่ยไปตรง Punky Sky วิธีนี้น่าจะเร็วที่สุดนะคะสำหรับเราสำหรับการไป Snowy Caps ก็ไปวิธีอื่นได้เช่นกันนะ แต่ว่ามันจะต้องขึ้นบันไดไปเนาะมันจะช้าสำหรับเรานะ อ่ะโอเคให้เรามาตรงเรือตรงนี้เลยนะคะกลับมาตรงบริเวณจุดเดิมตรงนี้เลย อย่าตายนะ <laughs> มาหลังจากนั้นก็ให้เราเนี่ยไปตรงเรือที่มันเขียนว่า Snowy Caps ซึ่งเรือเนี่ยจะเป็นสีม่วงลำนี้เลยนะคะ ให้เราเนี่ยทำการขึ้นไป ชึบโอเค หลังจากนั้นก็ให้เราขึ้นมาตรงบริเวณขอบไม้แล้วตามเรามาเลยนะคะ หลังจากออกมาจากเรือฝั่งนี้ให้เราเนี่ยทำการเลี้ยวขวามา แล้วก็ให้ทำการเลี้ยวขวาอีกทีนึง มันจะมีในส่วนของไอ้เจ้าบอสตัวหนึ่งนะคะที่มันจะ drop ในส่วนของ King Snowball ออกมานั่นเอง สำหรับในส่วนของไอ้เจ้า monster ตัวนี้เนี่ยนั่นก็คือไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะคะ นี่ มันจะแตกต่างกับไอ้เจ้า Snowman ตัวอื่นๆ เพราะว่ามันจะมีหน้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นน้ำแข็งนั่นเอง ในส่วนของไอเทมที่มันจะ drop เนี่ยมันจะหน้าตาประมาณนี้เลยเนาะKing Snowball ตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ด้วยกัน10 อันนะคะ ส่วนไอ้เจ้า Heal Drink คือใช้ไปหมดแล้ว กว่าจะได้มา อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเราเนี่ยจะได้มาในส่วนของไอ้เจ้า Effect Ice Effect มาบ้างหรือเปล่าหลังจากที่อุ๊ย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 ตกมาเฉยเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวเราทำการขึ้นไปกันนะคะ เราก็ต้องไปตรงบริเวณอาร์เซนอลนั่นเองนะคุณผู้ชมเพื่อที่จะใช้ King Snowball นั่นเอง เราจะมาดูกันค่ะว่าเราเนี่ยจะรอดหรือไม่รอดที่จะได้มาในส่วนของ Ice Effect นะ 1/7% เอาที่จริงคือต่ำมากเลย อ่ะทุกคนหลังจากกลับมาแล้วนะคะ เราจะมาลองดูกันนะว่าดวงเราเนี่ยจะมีหรือเปล่า ให้เรามาตรงบริเวณอาร์เซนอลกดตัว P แล้วก็นำในส่วนของไอ้เจ้าตัว King Snowball เมื่อกี้มาตรงโซน Active Items เลย มาหลังจากนั้นเนี่ยก็เอามาทำการรวมกันเลยนะคะ ต้องกดเลข 3 ดูสิว่าจะได้หรือเปล่า 1 ยังไม่ได้นะครั้งที่ 2 ยัง 3 ยังนะคะ ครั้งที่ 4 ได้แล้ว นี่เลยค่ะคุณผู้ชม ก็เวลาที่มันแบบว่าทำได้แล้วเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของ barrier ทั้งสีแดงแล้วก็สีฟ้า เป็นอย่างนี้เลย อันนี้คือเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะต้องไปตรงโซนที่เรียกว่า Boxer Monument นั่นเอง แล้วก็เราจะต้องไปตรงโซนนั้นเพื่อที่ทำการหลอมรวมกันให้เป็นหนึ่งเดียว โอเคนะทุกคนก็เหมือนจะมีคนที่รู้ทางนะคะไปทำเป็นในส่วนของไอ้เจ้าตัวนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราตามไปเลยแล้วกันนะจำไม่ได้ว่าอีกที่หนึ่งมันอยู่ตรงไหนนะคะ ลืมเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราจะตามไปเลยนั่นเองนะคะ เหมือนเขาเนี่ยจะทำเป็นในส่วนของตัวระดับ tier 3 Spellbook เป็นที่เรียบร้อย โอเค ตามไปเลยนะคะเลี้ยวทางนี้ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยก็อ๋ออาจจะเป็นตรงน้ำพุตรงนั้นเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวตามไปก่อน ตรงจุดนี้เนี่ยลืมจริงๆนะคะคุณผู้ชมลืมจริงๆว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะจำได้ว่ามันอยู่ตรงบริเวณน้ำพุเช่นกัน โอเคโอเค เข้ามาตรงบริเวณตรงนี้เลย หลังจากนั้นก็เข้ามาใน barrier ตรงนี้เลยอุ้ยต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณRG Dead Night ขอบคุณมากๆเลยครับผมอ่ะโอเค หลังจากนั้นให้เราเข้ามาตรงบริเวณโซนนี้แล้วก็ให้มาตรง barrier ตรงนี้เลยนะคะชึบหลังจากนั้นก็จะได้มาเป็นในส่วนของอันนี้เลยเป็นที่เรียบร้อย อันนี้จะเป็นในส่วนของอาวุธที่ 3 เย้เอ้ยขอบคุณมากๆครับผม อันนี้คือลืมนะเนี่ย แต่ก็ดีที่บอกให้นะขอบคุณมากๆ โอเค ต่อมานี่ก็จะเป็นในส่วนของระดับ tier ที่ 3เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวให้เราดูก่อนนะคะ นี่ ชึบกระโดดขึ้นไปก่อน ให้ดูในส่วนของพวก Effect Skill ก่อนละกันนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลย จะมีในส่วนของ Spell Book แล้วก็ในส่วนของอาวุธดาบนั่นเองนะคะ นี่ประมาณนี้เลย เป็นไง โอ้โห very good มากฮะ thank you very much นะคะโอเค ต่อมาเดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของ skill กันก่อนดีกว่าเนาะ โอเคทำการนี่แน่เป็นหนึ่งที ชึบ ชึบ โอเค หลังจากนั้นก็โอเค เรียบร้อยโดนไปอีกหนึ่งทีสิครับ tier ที่ 3 เสร็จสิ้น โอเค นี่ประมาณนี้เลยเนาะ อ่ะโอเคทุกคนก็ในส่วนของวิธีการทำ spellbook ขั้นสุดท้าย tier ที่ 4 หรือว่า Book of Wish เนี่ย ขั้นแรกเลยนะคะ จะต้องมาตรง Trading Sky ก่อนนั่นเองก็ให้มาขึ้นเรือลำนี้เลยสีฟ้านีออน ชึบ หลังจากเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้มาตรงบริเวณตรงนี้กันก่อนเลย ในส่วนของการทำไอ้เจ้า Book of Wish เนี่ยมันจะยุ่งยากนิดนึงนะคะ ก็ขั้นแรกคือจะต้องมีเลเวล 125 บวก และต้องมีในส่วนของไอเทมช่วยเหลืออย่าง Moon Potion นั่นเองหรือว่ากระโดดไกลนั่นเองนะคะ หรือว่าใครมีในส่วนของ Passive Item ที่มันสามารถกระโดดไกลแล้วก็วิ่งเร็วเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน โอเค หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เดินลงมาตรงบริเวณตรงนี้เลยนั่นเองนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องทำการกระโดดแล้วก็ลงไปนั่นเอง ในส่วนของต่อไปที่เราจะต้องทำเลยนั่นก็คือทำการโจมตีเจ้าบอสที่ชื่อว่า Challenger อยู่ในระดับ tier 10 นะคะ โอเค ทุกคนจะเห็นตรงเกาะกลางตรงนี้ให้ใช้ในส่วนของน้ำยา Moon Potion 2 อันนะคะ แล้วก็กระโดดลงไปเลย ในส่วนของ Passive Item ก็สามารถใช้งานได้เหมือนเราเลยนะคะ โอเค ต่อมาก็ให้มาตรงบริเวณ Arsenal สามารถเปลี่ยนในส่วนของไอเทมได้แล้วนะ เพราะว่าต่อไปคือจะต้องโจมตีในส่วนของไอ้เจ้า Challenger แล้วนั่นเอง ทุกคนเนี่ยสามารถมาใช้ทางลัดตรงนี้ก็ได้นะสำหรับใครที่มีไอเทมเหมือนเราเนาะหรือว่าจะใช้ในส่วนของน้ำยาตัวช่วยเหลือก็ได้เหมือนกัน อ่ะเราจะเดินลงไปจากบริเวณตรงนี้นะคะ ตรงนี้สามารถเดินลงมาทางลัดได้เนาะ โอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการเดินตรงไปกันยาวๆเลยนั่นเองนะจุดๆนี้ชึบ ไปแบบรวดเร็วเลยนะคะ ให้เราเนี่ยมาตรงบริเวณตรงกลางตรงนี้เลยจะมีไอ้เจ้า Challenger หรือว่า Boss Tier 10 อยู่ตรงนี้เลยนั่นเอง นี่บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีไอ้เจ้า Challenger ตัวนี้นะคะ ระดับ Tier 10 ซึ่งมันเนี่ยจะทำการ random ในส่วนของตัว monster นะคะ ตามแต่ละสีก็ให้ทุกคนเนี่ยมาทำการโจมตีได้ monster แต่ละตัวเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วเราเนี่ยต้องหาในส่วนของไอเทมที่ drop มาจากไอ้เจ้าChallenger นั่นก็คืออันนี้เลยนั่นเอง Mystical URN นั่นเองนะคะ ในส่วนของไอ้เจ้าไอเทมหรือว่า Active Item ชิ้นนี้เนี่ย มันเนี่ยก็จะทำการ random ในส่วนของ Fragments ด้วย แล้วเราเนี่ยจะต้องหาอะไรก็คือเราจะต้องหาในส่วนของ Wish Fragment อันนี้นั่นเอง เพื่อที่จะทำเป็นในส่วนของ Book of Wish นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะไอเทมวัตถุดิบเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูเลยแล้วกันนะคะว่าในส่วนของ Book of Wish เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนั่นเองอ่ะโอเคทุกคนคะก็มาทำในส่วนของ Book of Wish กันเลยดีกว่า นั่นก็คือเข้ามาตรง Arsenal กันก่อนเนาะ หลังจากนั้นให้มาเลือกหมวด Active Items แล้วหยิบในส่วนของไอ้เจ้า Wish Fragment ออกมา โอเค แล้วเราเนี่ยจะต้องใส่ในส่วนของอาวุธอ่ะไอ้เจ้าอันนี้ก่อนนะคะของไอ้เจ้า Spell Book tier ที่ 3 หรือว่า Fire and Ice นั่นเอง หลังจากนั้นก็กดเลข 1 เลย นี่ฮะ <laughs> อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Book of Wish หรือว่าขั้นที่สูงที่สุดในตอนนี้ของ Spell Book คลาสใหม่ที่เพิ่มเข้ามาแล้วนั่นเอง บอกเลยนะคะว่าสวยงามมากๆ แถมมีหมวกแถมมาให้กับเราด้วย แต่ประเด็นคือมันหลอมรวมกับหมวกหมีของเราอะ <laughs> มันก็เลยดูแปลกๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลองดูในส่วนของสกิลกันเลยดีกว่า บอกเลยนะคะว่าสวยงามมากๆ ในส่วนของอาวุธเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของดาบยาวนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ Spell Book ที่เป็นสีออกชมพูม่วงนั่นเองเนาะ เออ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่าหน้าตาของมันเนี่ยเวลาใช้สกิลเนี่ยจะเป็นยังไงนะโหประเด็นคือ monster แถวนี้คือมันตัวแบบว่าบางมากเลยเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะให้ดูเป็นแบบอันนี้คร่าวๆแล้วกันนะคะ พวกเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้ มาเจ้าค้างคาว อยู่ในที่มืดดูซิว่าจะเป็นยังไง ชึบ สีก็จะเป็นสีชมพูม่วงอย่างนี้เลยนะฟึบ กระโดดรับเป็นหนึ่ง step ประมาณนี้เลยให้ดูคร่าวๆนะคะ เวลาอยู่ที่มืดเนี่ยบอกเลยนะคะว่ามันเปล่งประกายสวยงามมากๆ ตอนออกมาตรงแสงสว่างก็สวยงามเช่นกันนะคะอ่ะโอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการรีวิวคลาสใหม่ Spellbook ทั้งระดับ tier 1 tier 2 tier 3 แล้วก็ tier สุดท้ายก็คือ tier ที่ 4 คือ tier นี้นั่นเอง ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองเนาะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยก็สามารถบอกได้นะคะว่าอยากจะให้เราเนี่ยทำการรีวิวในส่วนของคลาสไหนหรือว่าเกมอะไรก็ได้นะคะ ลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ดูได้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม